ครับผมสวัสดีท่านนะครับเข้ามาแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับทางเพจอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามนะครับเดี๋ยวผมขอดู Facebook แป๊บหนึ่งนะครับพอดีผม ชาร์จมันผิดพลาดไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออภัย นะครับ ชาร์จอีกเครื่องมันไม่เต็มนะครับไม่คิดว่าแบตมันจะหมดนะครับ อาจารย์ปราบดอกทองนะแหม เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขอดูคอมเมนต์สวัสดีครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่12เมษายน2567แล้วนะครับแป๊บเดียว นะครับพรุ่งนี้ก็รดน้ำดำหัวนะครับผม นะครับพรุ่งนี้ก็ รดน้ำดำหัวนะครับผม โอเคเสียงชัดเจนครับมาแล้วเสียง แต่ไม่เห็นว่ากี่วิวนะครับว่าทำไมมันไม่เห็นว่ากี่วิวเฮ้ยอ่ะช่างมันไม่ต้องเห็นวิวก็ได้นะครับว่ากี่วิวเดี๋ยวทักทายสมาชิกก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดี จอมยุทธ แล้วก็คิตันนะครับเตยเตยป้อมน้อยนะครับอรไทย ไทยมาอะไรนะครับอ่านยากนะครับแล้วก็จิยาพรนะครับสงนุกเทียงกีบสวัสดีท่านเลยแล้วกันที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับทางเพจ อาจารย์ขุนกวี ศรีสยามนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันวันสงกรานต์นะครับแล้วพรุ่งนี้ก็13แล้วนะครับ13เมษายนแล้วก็มีเปิดให้เสริมดวงกระดานราหูนะครับอันนี้ก็เป็นกระดานราหูอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับของผมนะคราวนี้ผมก็นั่งเตรียมพร้อมแล้วนะครับรับลูกศิษย์ในวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมก็เตรียมรับลูกศิษย์แล้วก็จัดแจงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับโต๊ะเตอะอะไรต่างๆแล้วก็จะมีขันมีอะไรต่างๆให้ทุกคนได้มารดน้ำขอพรนะครับแล้วก็เสริมดวงเสริมชะตาสืบชะตาต่างๆนะครับก็เป็นวันแข็งใครจะมาสักยันต์อะไรต่างๆก็ได้นะครับพรุ่งนี้เป็นวันดีนะ ทักทายก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีเอกทวีพันธ์นะครับแล้วก็ไพโรจน์ ผู้ชนะรับซ่อมคอมป้าป้าชุงลืมเรายังคนเหงานะครับแล้วก็ สมชายบ้ากามนะครับรีเซนรีไทย แล้วก็แจ็คสันโยนะครับปัทมาสมนึกจิยพรนะสวัสดีท่านเลยแล้วกันนะครับที่เข้ามานะครับสวัสดีวิภาพรนะครับอาจารย์คนหล่อครับโอเคครับสวัสดีครับผมนะสวัสดีท่านเลยแล้วกันนะครับสวัสดีไกล ป้าป้าจุงนะครับป้าป้าจุงสวัสดีครับสวัสดีนะเอาเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับกี่วิวแล้วปราบดูดิ นะก็ให้นั่งดูครับกูไม่รู้กี่วิวครับโทรศัพท์ไม่ขึ้นครับ
1112
112โอ้วันนี้มาไวครับวันนี้วันสงกรานต์นะครับก็บางคนก็กำลังเดินทางกลับบ้านบางคนถึงบ้านแล้วนะครับเข้าใจนะครับบางคนก็ไม่ว่างมาหานะครับหรือมารดน้ำผมไม่เป็นไรนะครับเอาคนที่ว่างอยู่ใกล้ไม่ได้ไปไหนนะครับหรือคนที่เดินสายทำบุญในพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้วันที่13เมษายนนะครับก็มีความเชื่อแล้วนะครับก็เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ นะพรุ่งนี้บางคนก็กำลังเมาอยู่นะบางคนกินเหล้าอยู่บางคนก็ปาร์ตี้นะเป็นวันครอบครัวว่ากันไปนะครับบางคนก็กลับบ้านไปเยี่ยมบิดาบรรดานะครับผมนะกับภูมิลำเนานะก็1ปีมีครั้งครับก็เที่ยวกันให้สนุกแล้วกันนะครับก็อย่าประมาทนะก็ขอให้เป็น ปีใหม่ไทยที่ดีแล้วกันนะเป็นปีที่ดีนะสำหรับพรุ่งนี้ใครที่มานะครับก็เข้ามากันนะเป็นฤกษ์ดียามดีนะเวลาดีทุกอย่างดีนะครับก็เข้ามาแล้วกันนะครับที่ผมบอกนะก็ แล้วศิษย์ลูกหาทุกคนแหละนะครับ แต่ไอ้นี่มันไม่ขึ้นนะครับตอนนี้มันไม่ขึ้นวิวผมก็ไม่รู้ว่ากี่วิวนะครับก็ขออภัยแล้วกันเดี๋ยวอ่านก่อนแล้วกันนะสวัสดี โมนานะครับกิกิทองพูนแก้วเพชรนะไม่ค่อยได้ยินเสียงค่ะอาจารย์เสียงไม่ครับเสียงไม่ค่อยได้ยินเลย แก้วเพชรนะไม่ค่อยได้ยินเสียงอาจารย์เสียงผมดังนะครับเสียงดังอยู่นะผมว่าเสียงดังนะครับเสียงดังนะผมเปิดเสียงตัวเองแล้วดังครับดังครับเสียงโอเคนะผมว่าเสียงโอเคน่าจะเป็นที่โทรศัพท์หรือสัญญาณนะครับจะเป็นที่โทรศัพท์หรือสัญญาณนะครับวันนี้ก็คนก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับพื้นที่บางคนก็มานอนรอที่รีสอร์ทบ้างแล้วก็มีนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็ได้คิวทุกคนนะครับใครจะมาทางใครจะเดินทางมานะครับผมก็อยู่ที่สำนักทั้งวันแหละนะครับก็ ใครจะมาเช้ามาเย็นก็เข้ามาแล้วกันนะครับทั้งที่ดีก็จะเกินบ่ายสามนะครับกำลังดีเกินบ่ายสามโมงเย็นนะมาก่อนบ่ายสามนะครับผมว่าน่าจะได้คิวหมดแหละนะใครจะไล่คุณไสยทำคุณไสยผมก็ไล่ให้ครับใครจะเสริมดวงผมก็เสริมให้ครับใครจะมาส่งเด็กก็ส่งให้ใครจะสืบชะตาต่างๆก็จะทำให้แล้วกันนะครับในวันที่13ที่จะถึงนี้นะครับนะเดี๋ยววันไหนวันนึงเนี่ยผมอาจจะแบบ เปิดสืบดวงสืบชะตาก็ได้แหละนะครับนะตามตำราพิธีโบราณของผมแหละนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับว่าในการสืบชะตาต่างๆนะครับมันใช้ระยะเวลานะครับในการทำพิธีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับวันนี้มาเอาพรแล้วกันนะครับวันสงกรานต์นะเพราะว่าผมรู้ว่าแต่ละคนก็กำลังนั่งอยู่ในวงเล่าบ้างอะไรบ้างนะครับถูกไหมก็กำลังนั่งกินบ้างดื่มบ้างนะครับก็ไม่อยากรบกวนเวลามากมายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ได้ชมไลฟ์สดในวันพรุ่งนี้อยู่ดีนะครับพรุ่งนี้ก็ได้เจอผมนะวันนี้ก็วันสงกรานต์นะครับวันปีใหม่ไทยนะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วกันนะครับผมคิดสิ่งใดขอให้สมหวังแล้วกันนะครับผมเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม ใครที่กำลังไม่ดีกำลังแย่นะครับก็ขอให้มันดีขึ้นแล้วกันนะใครที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจนะครับก็ขอให้ไปได้สวยนะครับใครที่กำลังคิดว่าจะค้าที่ดินขายที่ดินเนี่ยนะครับขอให้ขายได้นะ ใครที่อะไรที่มันติดอยู่นิดหน่อยนะขอให้เปิดทางแล้วกันนะครับใครที่สุขภาพร่างกายไม่ดีก็ขอให้มันดีแล้วกันใครที่นะครับผมนะคิดนะครับผมนะแต่คิดไม่ออกก็ไม่คิดออกแล้วกันนะครับ นะขอให้ผ่อนหนักเป็นเบาใครที่มีเคราะห์ปีนี้ขอให้เคราะห์หายแล้วกันนะครับใครที่นะครับตกมานานแล้วนะครับขอให้ฟื้นนะครับขอให้ฟื้นหลังจากนี้แล้วกันนะก็มีโอกาสก็มาเสริมดวงกระดานราหูกันนะครับผมในวันพรุ่งนี้นะครับมาเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะครับผมนะของเราแล้วกันนะครับที่นี่อาจจะเป็นที่สุดท้ายนะครับของพวกเรานะครับที่ว่าเป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วกันนะครับของพวกเรานะที่แบบหมดหวังแล้วมาลองเยอะแยะหลายคนนะครับบอกที่เนี่ยคือที่สุดท้ายแล้วนะถ้าเกิดไม่หายหรือไม่ดีจากที่นี่ไปก็คงจะไม่ไปหาใครแล้วนะครับเพราะในตัวผมเนี่ยเป็นเสมือน คนที่ เอาเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วเพราะมันฟรีครับมันไม่เสียเงินเสียทองครับนะหลายคนก็พูดอย่างนี้ครับ มันฟรีครับมันไม่เสียตังค์ครับมันไม่เสียเงินเสียทองครับก็ลองเข้ามาแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับแล้วกันไม่มีเงินไม่ต้องมาให้ผมครับ นะไม่มีเงินไม่ต้องหยอดครับไม่มีเงินไม่ต้องซื้อข้าวสารครับไม่มีเงินไม่ต้องซื้อน้ำดื่มครับคุณเข้ามาแต่ตัวพอแล้วนะครับนะคุณบอกว่าคุณไม่มีตังค์พอไม่มีใครที่บังคับแล้วเอาเงินคุณแน่นอนนะครับเชื่อผมนะแล้วผมจะยินดีที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยครับแบบเต็มที่เลยนะครับไม่ได้แบบเฮ้ยนะ ไล่กลับหรือต่างๆนะครับที่นี่คือที่ที่ต้อนรับนะครับคนที่ยากดีมีจนหรือจะร่ำรวยต่างๆนะครับที่นี่คือที่ที่ต้อนรับนะครับที่นี่คือที่ที่เป็นที่พึ่งนะครับสำหรับคนที่เขาหมดหวังและหมด แล้วแหละนะครับท้อแล้วนะหรือคนที่กำลังจะฆ่าตัวตาย มากมายที่จะมาหาผมนะครับฆ่าตัวตายบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับโอ้โหเฮ้ยนะ มากมายนะครับ หมด พลังหมดเงินหมดทองนะทุกอย่างเหมือนคนที่ตายทั้งเป็นนะครับก็มาฟื้นนะได้ชีวิตใหม่ที่นี่ก็เยอะนะครับ ในระยะเวลาประมาณเกือบ5 ปีแล้วนะครับก็ช่วยคนไม่ใช่น้อยนะครับ นะช่วยคนก็เยอะเหมือนกันแหละนะครับก็ดีใจนะครับที่ทำให้ คนที่เขาเจ็บป่วยจากสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยนะครับ เขาได้มีชีวิตที่มันดีขึ้นนะครับได้มีชีวิตที่มัน นะครับมีความสุขสุขสบายกายนะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์แป๊บนึงแล้วกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีขอบคุณมากครับดาว10ดวงครับไก่จินตนานะครับสวัสดีครับสวัสดีโบโบนะสวัสดี ธีระกอบชัยธีรพัฒน์อมรนะครับสิริหนุ่มมุก อุ้ยนะครับสุภาวดีตะเภาแก้วนะไพลินสมคิดรัตนาพรนะครับน้อมรับพรโอเครับพรกันเป็นแถบเลยนะครับที่ให้ไปเมื่อกี้ก็คือพรแหละนะครับที่ว่าผมให้ทุกคนในวันสงกรานต์แล้วกันนะครับเพราะบางคนก็ไม่มีโอกาสได้มานะครับเพราะมาอาจจะไกลบางคนอยากมานะครับแต่ติดปัญหาเรื่องตังค์เรื่องทรัพย์นะครับก็ขอให้มีทรัพย์มีเงินมีทองเมื่อมีแล้วก็มาเจอกันหรือไม่มีก็มาได้นะครับถ้าใจอยากมานะครับขอให้มีนะครับค่ารถมาก็พอแล้วแหละนะครับค่ารถมาต่างๆที่นี่มีที่ให้กินนะครับมีโรงทานนะครับได้มี โรงแรมหรูๆนอนก็มานอน ที่สำนักได้นะครับไม่เป็นไรครับมาปูเสื่อกางเต็นท์นอนได้นะครับลานโล่งลานกว้างนะครับเพราะอนาคตผมก็จะจัดเป็นโซนเป็นโซนแล้วแหละนะครับผมที่บอกว่าเฮ้ยเราก็ ทำมานานแล้วนะครับทำมานานหลายปีแล้ว 4-5 ปีแล้วนะครับก็รู้อยู่แล้วว่า คนที่มาหาส่วนใหญ่เขาก็ไม่เป็นคนที่ไม่มีไม่ใช่คนรวยนะคนที่มาหาผมเนี่ยคือคนที่ล้มละลายนะครับคือคนที่ตกคือคนที่ทุกข์มานะครับไม่เคยมีใครหรอกนะครับที่รวยแล้วมาหาผมไม่มี นะส่วนใหญ่เอาปัญหามาให้ผมทั้งนั้นนะครับผมเป็นคนที่รอรับนะครับคอยรับปัญหาต่างๆมากมายนะครับในระยะเวลา5 ปีนะครับจนสงกรานต์ปีนี้นะครับก็มีคนมีปัญหามาหาผมนะครับเจ็บปวดเจ็บป่วยหาทางออกไม่ได้นะครับชีวิตตกต่ำตกอับอับจนนะครับนำมาลองมาอะไรต่างๆมากมายนะครับก็อยากให้ได้สิ่งดีๆกลับไปแล้วกันนะครับผมวันสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้โชคดีกันนะครับผมนะขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับก็ ขอรบกวนเวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้แบบเบาๆสบายๆนะครับตามสไตล์วันสงกรานต์ไม่อยากรบกวนเวลากินเหล้านะครับโชคดีฝันดีทุกคนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ